อ๋อเปล่าจ้ะ ผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแหละ
สวัสดีจ้ะ ใครปิดไฟอ่ะ ทำไมมันเปิดไม่ได้อ่ะ ทำไมมันล็อกอ่ะ ทุกคนนะคะมีใครอยู่ข้างนอกไหมคะช่วยเปิดประตูหน่อยค่ะ
น้องน้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องจะไปไหนอะ
ไปไหว้เจ้าที่ครับพี่
เหรองั้นพี่พี่ขอซื้อธูป กับไฟแช็กด้วยแล้วกันนะ นะ ใจมาก
นี่ ช่วยฉันด้วยค่ะมีใครเปิดประตูหน่อย มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะช่วยเปิดประตูด้วยค่ะดิฉันออกไม่ได้ค่ะ ใครอะ ช่วยเปิดประตูด้วยค่ะดิฉันออกไม่ได้ มันกลิ่นธูปนี่ ใครอยู่ข้างนอกคะ ฉันถามว่าใคร ตอนนี้ฉันไม่ขำแล้วนะคะช่วยเปิดประตูด้วยค่ะ
ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอขำ ฉันต้องการให้เธอกลัว <laughs>
แกเป็นใครอ่ะตอบฉันมานะ
ฉันต้องการให้เธอสำนึกถึงสิ่งที่เธอ ได้ทำไว้กับผู้ชายที่ไม่รู้ทัน เล่ห์เหลี่ยมของผู้หญิงหลายใจอย่างเธอ
อะไรนะ
เธอจะต้องรับผิดกับสิ่งที่เธอได้ทำไว้กับผู้ชายบริสุทธิ์พวกนั้น <laughs>
แกจะทำอะไรฉันน่ะ
หิวแป้เลยกิน
เอ๊ะทำไมมันมืดจังเลยอะ ว้ายคุณเข้ามาได้ยังไงอะนี่มันห้องน้ำผู้หญิงนะ
เธอจะต้องถูกจองจำ ไม่มีอิสรภาพเหมือนอย่างที่เธอใช้เสน่ห์ของเธอมัดใจผู้ชายพวกนั้น <laughs>
อย่าทำฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
ตอนเนี้ย มันสายไปซะแล้วสำหรับ การขอโทษของเธอ เธอต้องได้รับโทษ <laughs>
ตายไปแล้วใช่ไหม แกนั่นแหละจะไม่รอด จะบอกแกให้นะถ้าฉันออกไปได้แกนั่นแหละที่จะไม่รอดหน่อยกล้าดียังไงจะเอาเรื่องปัญญาอ่อนอย่างนี้มาแกล้งฉันเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ฉันรู้นะว่าแกเปียกอะ ถ้าไม่เปิดให้ฉันออกไปจัดการกับแกเดี๋ยวนี้นะฉันจะฉีกหน้าประจาน ต่อหน้าเพื่อนๆคอยดูสิเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
รุชี รุชี ขอกลับก่อนไปกลับบ้านก่อนเถอะ
เอ๊ะ ทำไมไปห้องน้ำนานจังอะคะคุณเป็นอะไรเปล่า
เอาเถอะนาเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกลับก่อนเถอะ
นี่ตัวคุณเปียกนี่ไปทำอะไรมาคะ
ตอนนี้ผมไม่มีเวลาอธิบายเข้าใจป่ะตอนนี้กลับบ้านกับผมก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
โอ้โหจะรออะไรเรา
รุจิกำลังคุยกับเพื่อนสนุกอยู่เลย
ก็
เฮ้ย
ตอนนี้
เมื่อกี้มีผู้หญิงโดนขังอยู่ในห้องน้ำพอเธอออกมาได้เธอก็โวยวายใหญ่เลยอะ
จริงดิไปเถอะรุจีผมไม่มีเวลา
เออ
เดี๋ยวสิคะ
แล้วไปเถอะโอ้ขอร้องนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยวสิ
ไปก่อนเถอะนะ
หนีไปซะละ ไม่แน่จริงนี่หนา
เดินดีๆครับ
พี่ตุ
เดินดีๆเดินดี
อ้าวมีนาอืมสงสัยรุจีจะต้องจอดรถไว้ที่นี่ก่อนแล้วนะคะอืมมึนจังเลยอะค่ะ คงจะขับรถกลับบ้านไม่ไหวอะ
เออคือ รุจิเขาชวนพี่ไปเต้นรำตอน ทำงานเสร็จอะ
อืมตุคะช่วยพารุจีไปห้องนอนรับแขกหน่อยสิคะ
ก็เลย เออเดี๋ยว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 
คงไม่เหมาะมั้งคะ
ทำไมล่ะคะ จะให้รุจีนอนที่โซฟานี่หรือไง
มีนาว่าคุณรุจีนะคะไปล้างหน้าเรานั่งพักสักพักเนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ
รุจีไม่ล้างหน้า รุจีง่วงง่วงจะตายอยู่แล้วนะคะตู่
ก็ ได้
อืมงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวพี่ตู่เนี่ยขับรถไปส่งคุณรุจีที่บ้านเดี๋ยวมีนาขับตามไปรับพี่ตู่เอง
ไม่สะดวกแล้วค่ะดึกปานเนี้ย คนที่บ้านรุจีเขานอนหมดแล้วนะคะตู่
เอ่อที่นี่ก็ไม่สะดวกเหมือนกันค่ะ
เอ๊ะ คุณนี่ไรไม่ยากจริง
เอาละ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 เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมว่าเอาอย่างที่มีนาเขาว่าก็ได้ครับแม่คุณจะได้ไม่เป็นห่วง
ตู่คะ แม่เขาไม่เป็นห่วงหรอกค่ะท่านรู้ว่าว่ารุจีมากับคุณ
โหคุณรุจีค่ะ